คลิปนี้มาแนะนำวิธีการถอนเงินแบบไม่ใช้บัตรธนาคารกสิกรไทย เริ่มต้นให้เราหยิบมือถือขึ้นมา และเข้าแอป kplus ธนาคารกสิกรไทยให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้เรากดธุรกรรม ปุ่มกลางตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดถอนเงินเมนูนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนกดเลือกได้เลยนะครับ หรือว่าเรานะครับจะมากดเลือกจำนวนเงินตรงนี้ และป้อนจำนวนเงินที่ต้องการถอนเข้าไปก็สามารถทำได้ เมื่อเราเลือกจำนวนเงินได้แล้วนะครับ ให้เรากดยืนยันเช็คถูกตรงนี้ ต่อไปหน้ารายการถอนเงิน ถ้าขึ้นหน้านี้แล้ว ให้เรามาที่ตู้ ATM ของกสิกรไทยนะครับ เสร็จแล้วให้กดถอนเงินไม่ใช้บัตร ต่อไปกด kplus เสร็จแล้วนะครับ ตู้จะขึ้นว่า QR สำหรับถอนเงิน ก็ให้เราหยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้ง และกดสแกน QR ถอนเงิน ปุ่มตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำหน้าจอโทรศัพท์ไปสแกน QR code ที่หน้าตู้ ATM โดยให้ QR code อยู่ในกรอบตรงนี้เพื่อสแกน QR ถอนเงินได้เลยนะครับ เมื่อสแกนผ่านแล้วนะครับ มันจะมีให้เราเช็คยอดเงินว่าถูกต้องแล้วหรือยัง ค่าธรรมเนียมถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วก็สามารถกดยืนยันตรงนี้ได้เลยครับ ถ้ากดยืนยันในมือถือแล้ว หน้าต่อไปจะขึ้นว่า ยืนยันการทำรายการถ้ามือถือขึ้นแบบนี้แล้ว ก็ให้เรามากดยืนยันที่หน้าตู้ ATM ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากดยืนยันที่ตู้ ATM เราก็หยิบเงินที่ถอนขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับการถอนเงินหน้าตู้ ATM ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ง่ายและสะดวกมากนะครับ เราไม่ต้องพกบัตรแถมฟรีค่าธรรมเนียมอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ